ฮือฮาภาพโปสเตอร์ลิซ่า BLACKPINK โดดร่วมงานเพลงใหม่คู่ซุปตาร์รุ่นพี่คนนี้ ก่อนหน้านี้สร้างความฮือฮาสุดๆ เมื่อมีรายงานออกมาว่า Taeyang Big Bang และลิซ่า BLACKPINK เตรียมสร้างตำนานใหม่ให้กับวงการเคป๊อปผ่านการร่วมงานกันในอัลบั้มชุดใหม่ ของ Taeyang ที่จะปล่อยในปลายเดือนเมษายนนี้ และลิซ่าจะปรากฏตัวใน เอ็ม วี เพลงใหม่ของ Taeyang ด้วย ล่าสุดวันที่ สิบเก้า เมษายน The Black Label ต้นสังกัดของศิลปินหนุ่ม Taeyang Big Bang ได้ออกมาโพสต์ภาพโปสเตอร์เพลงใหม่ ซึ่งภาพนี้มีลิซ่าร่วมอยู่ในเฟรมด้วย บอกเลยว่าหลังจากที่ปล่อยภาพนี้ออกมาแล้ว สร้างความฮือฮาให้กับแฟนคลับสุดๆไปเลยจ้า